นี่คือความลับของ Absolute ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลความงามของคนทั้งโลก หนึ่งในภารกิจที่ถูกส่งมายังสถาบันวิจัยโคม่าในปี สองพันสิบหก เราต้องการนำเสนอผลิตภัณฑ์ High End of High End ออกสู่สายตาระดับโลก จุดเริ่มต้นของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Absolute Skincare ที่แสนลำบากและยาวนาน แนวทางและไอเดียที่ไม่หยุดยั้งของทีมวางแผนผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีส่วนประกอบของสารเคมีน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้างผลลัพธ์อันน่าทึ่งอย่างที่ไม่เคยรู้สึกที่ไหนมาก่อน แต่ยังพิสูจน์ให้เห็นจากประสิทธิภาพของผู้ใช้จริง อย่างที่แบรนด์ใดก็ไม่สามารถทำได้ ขั้นตอนแรกอย่างโทนเนอร์ นอกจากเป็นโทนเนอร์แล้วต้องมีคุณสมบัติเป็น essence บำรุงผิวด้วย จึงจะเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียม อะโทมี่และสถาบันวิจัยโคม่าได้ร่วมกันทำวิจัยมาอย่างยาวนาน คิดว่าจุดไหนยากที่สุดในการเริ่มลงมือพัฒนา Absolute
ยากทุกจุดเลยครับ ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลย มีวัตถุดิบที่ราคาสูงเข้ามาใหม่ทุกวัน จำได้เลยว่าตอนที่ทดลองไปก็ตื่นเต้นไปด้วย
คิดว่าส่วนใดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดตอนพัฒนา Absolute
หากต้องการก้าวข้ามแนวความคิดแบบเดิมๆ เราจะต้องสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน ทำอย่างไรจึงจะแตกต่าง ไม่ซ้ำใคร จุดมุ่งหมายของเราคือต้องก้าวล้ำกว่าแบรนด์ผลิตภัณฑ์ราคาสูงอื่นๆ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้วัตถุดิบที่มีราคาสูง
และแล้วหลังจากการค้นคว้าและวิจัยกว่าร้อยพันครั้ง เราได้คัดสรรวัตถุดิบ วัตถุดิบที่ดีที่สุดจากการเฟ้นหาจากทั่วโลก เทคโนโลยีการผลิตเฉพาะ Absolute Cell Active Code ที่ใครก็ไม่สามารถเลียนแบบได้ ส่วนประกอบจากสารสกัดบริสุทธิ์จากพืช อี จี เอฟ โปรตีนจากลูปิน ดอร์มิน และสารสกัดจากโยเซมิตี้ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีสิ่งสำคัญกว่าวัตถุดิบล้ำค่าเหล่านั้น ระบบหาและส่งต่อสารอาหารเฉพาะ Absolute Cell Active Technology ระบบการนำส่ง Drug Delivery System ที่โดดเด่น การวิจัยเครื่องสำอางในปัจจุบัน มุ่งเน้นไปที่การวิจัยวัตถุดิบเท่านั้น แต่ Absolute เราศึกษาวิจัยทุกอย่าง ด้วยเทคโนโลยีสิทธิบัตรการผลิตเฉพาะของเรา เราจึงได้สร้างผลิตภัณฑ์ที่ใครก็ยากเลียนแบบได้ ก่อนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไม่นาน มีเหตุที่ทำให้เหล่านักวิจัยรู้สึกผิดหวังเพราะอะไรกันนะ
เพราะว่า Absolute เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหนือกว่าแบรนด์ราคาแพงอื่นๆ แค่มูลค่าของเทคโนโลยีก็มากเพียงพอที่จะจำหน่ายในราคาที่แพงได้แล้ว แต่ไม่คิดว่าจะจำหน่ายในราคาที่ถูกขนาดนี้
หากเปรียบเทียบกับปัจจัยต่างๆ ทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย หรือราคาบรรจุภัณฑ์ที่เราได้ใช้ไปในการค้นคว้าวิจัยแล้ว ก็ยอมรับว่าเป็นราคาที่ถูกอย่างเหลือเชื่อจริงๆ แต่เราต้องทำลายความคิดที่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีต้องมีราคาแพงเท่านั้น และเราอยากจะตอบแทนผู้บริโภคทุกท่านที่ไว้วางใจในโทมี่
ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าความพยายามของทีมวางแผนผลิตภัณฑ์และความเหน็ดเหนื่อยของเหล่านักวิจัยไม่ได้สูญเปล่า Absolute มีสถิติการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งไม่เคยเห็นในแบรนด์อื่นมาก่อน ได้รับการทดสอบอนุภาคเซลล์ผิวจากในประเทศเกาหลี ได้ระดับ ห้า ดาวจากการวิจัยในประเทศเยอรมนี ได้รับการรับรองด้านนวัตกรรมสร้างสรรค์และความโดดเด่นทางเทคโนโลยี อะโทมี่เป็นที่แรกในประเทศเกาหลีที่ได้รับการรับรอง เอ็น อี พี โครงการสิทธิบัตรที่ดำเนินงานไปพร้อมกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนทึ่ง ผลิตภัณฑ์ทั้ง หก ชนิดได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง จางยองชิว เป็นรายแรกในวงการเครื่องสำอาง ทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นจริง แล้วกำลังสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จคืออะไร วัตถุดิบที่ล้ำค่า เทคโนโลยีการส่งต่อสารอาหารสู่เซลล์ผิว การประสานกันอย่างลงตัว และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ โคม่าและอะโทมี่ การร่วมมือกันอย่างสมบูรณ์แบบ